สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ เคมีอินทรีย์นะคะ เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวฉันขออนุญาต share screen นิดหนึ่งนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเคมีอินทรีย์ในส่วนของปฏิกิริยาของสารอินทรีย์นะคะ รายละเอียดรายวิชาเนี่ยอาจารย์จะไม่พูดในรายละเอียดแล้วเนาะแต่ว่าให้โฟกัสว่าวันนี้นะคะเรามาเรียนเกี่ยวกับปฏิกิริยาของสารอินทรีย์แล้วก็กลไกของการเกิดปฏิกิริยานะคะ เนื้อหาที่จะเรียนในวันนี้นะคะก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวมีด้วยกันห้าปฏิกิริยานะคะทั้งหมดแล้วก็มีตัวอย่างแล้วก็แบบฝึกหัดจ้า เพื่อไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะคะก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าถึงปฏิกิริยาต่างๆเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่ามีปฏิกิริยาเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะอ่าทีนี้เรามาดูว่าปฏิกิริยาเคมีคืออะไรนะคะ จะรู้ได้ไงว่าปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงแล้วนะคะก็คือจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงของสารหนึ่งไปเป็นอีกสารหนึ่งนะจ๊ะโดยที่การเปลี่ยนแปลงหรือว่ารายละเอียดของลำดับขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยเขาเรียกรวมว่ากลไกการเกิดปฏิกิริยานะคะซึ่งในฐานะนักเคมีเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเข้าใจกลไกของการเกิดปฏิกิริยาเพื่อที่จะนำมาออกแบบปฏิกิริยาในอนาคตตัวเร่งปฏิกิริยา reactor ต่างๆนะคะ ทีนี้เมื่อเรามั่นใจแล้วว่ามีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นจริงๆเรามาดูสิ่งที่ต้องคำนึงถึงต่อไปคืออะไรนะคะจะมีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นก็จะต้องมีการแตกพันธะดังนั้นเราจะต้องมาดูว่าเป็นการแตกพันธะประเภทไหนนะคะเมื่อเรารู้แล้วว่าเป็นการแตกพันธะประเภทไหนเราก็จะรู้ลักษณะของตัวที่จะเข้าทำปฏิกิริยานะคะว่าเป็นแบบไหนทำให้เรารู้มาถึง ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นว่าเป็นประเภทไหนแล้วก็เข้าใจถึงหลักการแล้วก็กลไกของการเกิดปฏิกิริยาได้นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูในรายละเอียด อ่าการแตกพันธะนะคะการแตกพันธะเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ homolytic cleavage แล้วก็ heterolytic cleavage นะคะ homo แปลว่าอะไรลูก homo แปลว่าเหมือน homo แปลว่าเหมือน เหมือนแปลว่าแตกแล้วได้เท่ากันนะคะแตกแล้วได้เท่ากันก็คือตอนแรก A กับ B แชร์อิเล็กตรอนกันอยู่นะคะแตกตัวออกมาได้ A เอาไปหนึ่ง B เอาไปคนละหนึ่งได้เท่ากัน คลอรีนแชร์อิเล็กตรอนกันอยู่ได้คลอไรด์เอาไปหนึ่งอิเล็กตรอนอีกตัวหนึ่งก็เอาไปหนึ่งอิเล็กตรอน ในทางกลับกันถ้าเป็น hetero heterolytic cleavage hetero แปลว่าไม่เท่ากัน เคยแชร์กันอยู่แต่ว่าทำไมคะปฏิกิริยานี้ A ได้มาลบสองตัวได้มาเยอะกว่าก็เลยมีประจุลบนะคะ B ลบน้อยกว่าก็เลยกลายเป็นประจุบวกนะคะ ได้อิเล็กตรอนไปน้อยกว่า อย่างเช่นการแตกตัวของน้ำนะคะ ได้โปรตอนกับไฮดรอกซิลกรุ๊ปนะจ๊ะ ลบกับบวกนะจ๊ะ ทีนี้มาดูลักษณะของตัวเข้าทำปฏิกิริยาบ้างนะคะ ตัวเข้าทำปฏิกิริยาภาษาอังกฤษเรียกว่า reaction reagent นะคะ แบ่งออกเป็น สาม ประเภทใหญ่ๆนะคะ nucleophile electrophile แล้วก็ free radical นะ nucleophile nuclear มาจากนิวเคลียส phile แปลว่าชอบ ชอบนิวเคลียส นิวเคลียสมีประจุเป็นอะไรลูกจำได้ไหม ประจุบวก แล้วใครจะชอบประจุบวกล่ะ ก็ประจุลบไง ประจุตรงข้ามกันวิ่งเข้าหากันนะคะ เป็นประจุลบหรือเป็นไอออนที่ให้อิเล็กตรอน มีลบเยอะก็อยากจะให้อิเล็กตรอน เป็น electron donator นะคะ electron donator ก็ใช้ในการสร้างพันธะได้แก่ Lewis base นะคะ หรือว่า hydroxyl group นะคะ โอ เอช ลบ ซี เอ็น ลบ นะ มาดูตัวที่สองลูก electrophile electro อิเล็กตรอน ชอบอิเล็กตรอนนะคะ ก็คือพวกที่ทำไมคะ พวกที่มีประจุบวกนั่นเอง พร้อมที่จะรับอิเล็กตรอนจ้า ก็คือพวก Lewis acid นะคะ ไฮโดรเนียมไอออนมีประจุบวก เป็น electron acceptor พร้อมจะรับนั่นเอง ถัดไปลูก free radical อันนี้จะใช้ต่อไปอีกนานเลยนะคะ free radical หรือว่าตัวอนุมูลอิสระในร่างกายเรานะคะ ก็คือพวกอะตอมหรือหมู่อะตอมที่มีอิเล็กตรอนเดี่ยว มีอิเล็กตรอนเดี่ยวแปลว่าอะไร เขาพร้อมที่จะหาตัวใหม่เข้ามาเติมเต็มให้เขาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเขาเขามีแค่ตัวเดียวนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความไม่เสถียร เขาก็เลยว่องไวในการทำปฏิกิริยามาก ไปเจอโมเลกุลข้างๆนี่ก็พร้อมจะพุ่งชนตลอดเวลา เรียกว่า free radical นะคะ อย่างเช่นตัว methyl free radical หรือว่าตัว free radical ของคลอรีนนะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้มาเข้าสู่หัวใจของวันนี้นะคะ ก็คือปฏิกิริยาของสารอินทรีย์ ซึ่งจะมีทั้งหมด ห้า ปฏิกิริยาด้วยกันนะคะ มาเริ่มที่ปฏิกิริยาแรก ปฏิกิริยาการแทนที่หรือ substitution นะคะ จะแทนที่ด้วยอะไรลูก ก็แทนที่ด้วย สาม ตัวไง สาม reagent ที่เรียนไปจำได้ไหมเอ่ย แทนที่ด้วย nucleophile electrophile แล้วก็ free radical นะคะ มาเริ่มที่ตัวแรกลูก nucleophile nucle nucle ชอบนิวเคลียส ก็ทำไมลูกเข้าโจมตีที่นิวเคลียส nucleophile ตัวสีแดงตัวนี้ มาเข้าโจมตีที่นิวเคลียสนะคะ เข้าแทนที่ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งถูกแทนที่ถูกไหมอ่า เพราะฉะนั้นก็จะมีหมู่ที่หลุดออกไปนะคะ คือตัว X นั่นเอง มาดูตัวอย่างลูก อันนี้เมทิลคลอไรด์เมทิล ซี เอช สาม คลอไรด์มาเจอกับ hydroxyl group hydroxyl group เนี่ยเป็น nucleophile ที่เก่งมาก เขาเข้ามาทำไมลูก พยายามจะเข้ามาแทนที่ที่นิวเคลียสนะคะ ทีนี้ตัวคลอรีนก็แพ้ไปได้มาเป็นเมทิลกับ OH group กลายเป็นเมทานอลนะคะ ตัวคลอรีนก็กระเด้งออกมาจ้า เป็นปฏิกิริยาการแทนที่ ทีนี้แทนที่ด้วย electrophile ชอบอิเล็กตรอน ก็จะแทนที่ในบริเวณที่ความหนาแน่นของอิเล็กตรอนสูงนะคะ มักจะเกิดกับสารประกอบพวกอะโรมาติกก็คือพวกที่มีวงเบนซีน มาดูตรงนี้บ้าง เขาจะตัดพันธะระหว่างคาร์บอนกับไฮโดรเจนออก แล้วก็ฟอร์มพันธะใหม่นะคะ ก็คือพันธะระหว่างคาร์บอนกับตัวเขาเองคือ electrophile นะคะ ถ้ามี electrophile เป็นคลอรีน ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจะชื่อว่า chlorination แทนที่ด้วยคลอรีน ถ้าแทนที่ด้วยโบรมีน ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจะเรียกว่าอะไร โบรมีน โบรมีน bromination นะคะ แทนที่ด้วยกรดไนตริกเรียกว่าไนเตรชันมาจากคำว่าไนตริกนะคะ ก็ไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติม อันนี้เป็นปฏิกิริยาการแทนที่ด้วย electrophile ต่อมาอันสุดท้ายแล้วของการแทนที่นะคะ เป็นการแทนที่ด้วย free radical free radical เนี่ยจะเกิดการแทนที่ด้วย free radical ได้ก็ต้องมีตัว radical ก่อนเนาะ ขั้นตอนหรือกลไกการเกิดปฏิกิริยาการแทนที่แบบนี้เนี่ยจะเหมือนการเกิดปฏิกิริยาแบบหนึ่งที่ชื่อว่า polymerization reaction ซึ่งเราจะไปเรียนในอนาคตอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็จำกันให้ขึ้นใจ โดยที่จะแบ่งขั้นตอนการเกิดปฏิกิริยาเป็น สาม ขั้นตอนหลักๆ ด้วยกันนะคะ ก็คือ initiation เริ่มการเกิดหรือเริ่มการสร้าง free radical ในที่นี้คือคลอรีนนะคะ แตกตัวได้ free radical ของคลอรีนสองตัวนะจ๊ะ หลังจากนั้นนะคะ เจ้า free radical ซึ่งมีความไม่เสถียรมากนะคะ จะไปเจอกับโมเลกุลข้างๆ แล้วก็ฟอร์มตัวเป็น radical ตัวใหม่นะ หรือว่าสารประกอบตัวใหม่ ก็แล้วสารประกอบหรือว่า free radical ตัวใหม่เนี่ยก็จะทำปฏิกิริยาต่อไปเรื่อยๆ เนื่องจากว่าเขามีความไม่เสถียรสูงใช่ไหมก็จะเหมือนการต่อสายโซ่ต่อ chain ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเรียกว่าขั้น propagation นั่นเองนะคะ ทีนี้พอมันเกิดการ propagate ไปเรื่อยๆ แล้วนะคะ จนมันปิดโครงสร้างอิเล็กตรอนแชร์กันครบกฎออกเตตนะคะ ปิดสายโซ่แล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ขั้นตอน terminate chain หรือว่าขั้นตอนการสิ้นสุดโซ่นะคะ ก็จะเกิดเป็นสารประกอบที่มีความเสถียรมากขึ้น อย่างเช่น free radical สองตัวมาเจอกัน ผลิตออกมาได้เป็นสารใหม่แชร์อิเล็กตรอนปิดโซ่เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นจะแบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอน terminate ไม่ใช่ค่ะ initiate นะคะ initiate ตัว radical propagate radical กับ radical มาเจอกัน ต่อสายโซ่ให้ยาวขึ้น แล้วก็ terminate chain นะคะ ปิดโครงสร้างปิดสายโซ่นั่นเองจ้า มาดูตัวอย่างอื่นของการแทนที่บ้างนะคะ อย่างเช่นปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาการเตรียมอัลเคนจากแอลคิลแฮไลด์ แอลคิล เอาขอโทษค่ะ จากแอลเคนการเตรียมแอลคิลแฮไลด์จากแอลเคนนะคะ อันนี้มีแอลเคนอยู่ในอยู่นะคะแอลเคนทำปฏิกิริยากับคลอรีนนะคะ ได้เป็นแอลคิลแฮไลด์นะคะ ก็คือมีแอลคิลแล้วก็มีแฮโลเจนอยู่นะคะ ก็คือเติมคลอรีนเข้าเอ่อแทนที่คลอรีนเข้าไปนั่นเอง แทนที่ลงไปไหน แทนที่ลงไปในเมทิลกรุ๊ปนะจ๊ะ ต่อมาลูก เอ่อเป็นไนเตรชันของเบนซีนนะคะ ก็คือมีเบนซีนทำปฏิกิริยากับกรดไนตริกนะคะ ตัว เอ็น โอ สอง ของกรดไนตริกเนี่ยจะเข้ามาแทนที่ตัวไฮโดรเจนเกิดเป็นไนโตรเบนซีนนะคะ ต่อมาปฏิกิริยาที่สองแล้วนะคะ ปฏิกิริยาการเติมจ้า addition reaction นะคะ add แปลว่าเติม เป็นปฏิกิริยาที่สองโมเลกุลมารวมตัวกันให้กลายเป็นโมเลกุลที่ใหญ่ขึ้น หรือว่ามีความเสถียรมากขึ้นนะคะ จะเห็นว่าโมเลกุลเริ่มต้นเนี่ยจะมีความไม่เสถียรอยู่ เนื่องจากว่ามีพันธะคู่อยู่นะ มีพันธะคู่อยู่ ซึ่งเป็นจุดที่ทำไมคะ ไม่อิ่มตัว มีการเติมสารใดสารหนึ่งเข้าไปทำให้โครงสร้างมีความอิ่มตัวมากขึ้นนะคะ ปฏิกิริยาการเติมนี้เราเจอในชีวิตประจำวันมากมาย เช่น การเติมไฮโดรเจนเข้าไปในน้ำมันหรือไขมันนะคะ ให้เอ่อเป็นของเหลวหรือของแข็ง ให้น้ำมันตัวนั้นเนี่ยมี ความคงทนมากขึ้น เพื่อที่จะช่วยป้องกันการเกิดออกซิเดชัน การเกิดออกซิเดชันจะทำให้น้ำมันทำไมคะ เหม็นหืนนั่นเองนะคะ ก็จะช่วยยืดอายุของตัวน้ำมันได้นานขึ้น ใช้ในอุตสาหกรรมการผลิตมาการีนหรือว่าเนยขาวเป็นต้นจ้า ทีนี้ปฏิกิริยาที่สามค่ะ ปฏิกิริยาการกำจัด เมื่อตะกี้สังเกตดูจากไม่อิ่มตัวกลายเป็นอิ่มตัวใช่ไหมเติมเข้าไปเติมจนอิ่ม กำจัดออกจากอิ่มตัวกลายไปเป็นไม่อิ่มตัวนะคะ เกิดปฏิกิริยาตรงข้ามกันนั่นเองนะคะ อย่างเช่น การกำจัดน้ำออกจากโมเลกุลนะคะ ปฏิกิริยาการกำจัดเนี่ยจะกำจัดพวกโมเลกุลเล็กๆออกไปนะคะ ส่วนมาก อันนี้มีแอลกอฮอล์อยู่นะจ๊ะ เป็นเอทานอลนะคะ มีตัวเร่งเป็นกรดนะคะ ก็จะได้เป็นอีเทน อีทีนนะคะ มีพันธะคู่เกิดขึ้น เห็นว่าจะเห็นว่าทำไมคะ จากเอทานอลนะคะ ได้มาเป็นอะไร อิ่มตัวอยู่แล้วกลายไปเป็นไม่อิ่มตัวกำจัดน้ำออกไปนะคะ ได้เป็นแอลคีนนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูการกำจัดไฮโดรเจนแฮไลด์ออกจากโมเลกุลบ้าง อันนี้จะเห็นว่ามีแฮโลเจนอยู่ในโมเลกุล อิ่มตัวกันอยู่ดีๆ กลายมาเป็นทำไมลูก ได้ by-product ไปเป็นน้ำ แล้วก็ไฮโดรเจนถูกกระเด้งออกมา ก็เลยกลายเป็นปฏิกิริยาการกำจัด แฮไลด์ออกจากโมเลกุล แล้วก็เอาไฮโดรเจนออกมาด้วยในรูปของ น้ำนั่นเองค่ะ ต่อมาแบบที่สี่ลูกปฏิกิริยาการจัดเรียงตัวใหม่หรือ rearrangement นะคะ การเรียงตัวใหม่ก็คือการเปลี่ยนจากไอโซเมอร์หนึ่งไปเป็นอีกไอโซเมอร์หนึ่งนะคะ จะมีการจัดเรียงตัวใหม่ระหว่างโมเลกุลนะคะ ในโมเลกุลเดียวกันเองหรือว่าภายในโมเลกุลก็ได้นะคะ โดยที่มาดูที่ตัวอย่างนะคะอ่ะตัวนี้เห็นโครงสร้างไหม มีการไม่อิ่มตัวอยู่ที่ปลายสายโซ่ อยู่ที่ตำแหน่งหนึ่งบิวทีน เกิดปฏิกิริยาสายโซ่พันธะคู่ย้ายมาจากตำแหน่งหนึ่งบิวทีนกลายเป็นตำแหน่งที่สอง นะคะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนจากไอโซเมอร์หนึ่งไปเป็นอีกไอโซเมอร์หนึ่งจะเรียกว่าปฏิกิริยาการจัดเรียงตัวใหม่จ้า ต่อมาลูกปฏิกิริยาสุดท้ายปฏิกิริยา redox อันนี้เรียนกันตั้งแต่ม.ปลายแล้วนะคะ ปฏิกิริยา redox จะเกี่ยวข้องกับการถ่ายโอนอิเล็กตรอน มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาออกซิเดชันและ reduction นั่นเองนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องมานั่งดูว่าตัวไหนมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันบ้าง มีการคำนวณเลขออกซิเดชันของสารตั้งต้นแล้วก็ react แล้วก็ผลิตภัณฑ์ถูกไหม แต่ทีนี้เพื่อประหยัดเวลานะคะจะมี keyword มาบอก ถ้าเป็นปฏิกิริยาแรกคือปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ จะมีการเพิ่มขึ้นของออกซิเจน ออกซิเดชันคือทำปฏิกิริยากับออกซิเดออกซิเจนนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีการเพิ่มขึ้นของออกซิเจน หรือลดลงของไฮโดรเจนนะจ๊ะ อันนี้ก็คือดูตัวอย่างลูกไซโคลเฮกซานอล ออนี่คือ อะไรคะ แอลกอฮอล์ มี โอ เอช group อยู่ตรงนี้ มีไฮโดรเจนอยู่ตรงนี้ เจอตัวเร่งปฏิกิริยาเข้าไปเปลี่ยนไปเป็นไซโคลเฮกซานอน อะไรหายไปลูก ออกซิเจนหายไปไหม ไม่หาย มีเพิ่มไหม ไม่มี แต่ทำไมคะ มีการลดลงของไฮโดรเจน ก็ถือว่าเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชัน อันนี้เป็นโซ่ตรง เป็นโพรพิลแอลกอฮอล์ เจอตัวเร่งปฏิกิริยาเข้าไป มีอะไรเพิ่มขึ้น ออกซิเจนเพิ่มขึ้นเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันง่ายๆนะคะ ปฏิกิริยาออกซิเดชันที่เราพบเห็นทั่วไปในชีวิตประจำวันก็คือปฏิกิริยาการเผาไหม้นะคะ เผาไหม้หรือสันดาปออกซิเดชันคือทำปฏิกิริยากับออกซิเจนนะคะ เช่นเอาไฮโดรคาร์บอน มาทำปฏิกิริยากับออกซิเจนเอามาเผาไหม้ ถ้าเผาไหม้สมบูรณ์จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำนะคะ ถ้าเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ล่ะจำได้ไหม ได้เป็นอะไร คาร์บอนมอนอกไซด์กับน้ำนะคะ จะเห็นว่ายิ่งอัตราส่วนระหว่างไฮโดรเจนต่อคาร์บอนของตัวสารตั้งต้นเยอะจะได้เขม่าเยอะ ได้เขม่าเยอะก็คือ เอ่อ เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งก็จะทำให้มีการนำแนวคิดเกี่ยวกับพวกพลังงานสะอาดนะคะ เช่นพวกมีเทนหรือแก๊สธรรมชาติเนี่ยที่มีอัตราส่วนไฮโดรเจนต่อคาร์บอนน้อยเนี่ยเอามาใช้ก็จะทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะ มาดูปฏิกิริยา reduction บ้างลูก เมื่อตะกี้มีการเพิ่มขึ้นของออกซิเจนทำปฏิกิริยากับออกซิเจนนะคะ เป็นปฏิกิริยาออกซิเดชัน อันนี้ถ้ามีการลดลงของออกซิเจน แสดงว่าเป็นปฏิกิริยา reduction ลดลงของออกซิเจน แต่ว่าเพิ่มขึ้นของไฮโดรเจนนะคะ มาดูอันนี้ไซโคลเฮกซาโนน มีออกซิเจน เปลี่ยนไปเป็นไซโคลเฮกเซน ออกซิเจนหายไป แปลว่าเป็น reduction นะคะ อันนี้ลูก ไม่อิ่มตัวนะคะ มีการทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนนะคะ อันนี้เป็นอะไร เคนคีนนะคะ เป็นแอลคีน แอลคีนทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจน ใส่ไฮโดรเจนเข้าไป จากไม่อิ่มตัวกลายเป็นอิ่มตัว มีอะไรเพิ่มขึ้น มีไฮโดรเจนเพิ่มขึ้น ก็กลายเป็นปฏิกิริยา reduction หรือปฏิกิริยาการเติมไฮโดรเจนเข้าไปนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูต่อกันในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะ ดูว่าปฏิกิริยาต่อไปนี้เนี่ยเป็นปฏิกิริยาประเภทไหนเนาะ การเติม การขจัด การแทนที่เรียงตัวใหม่ oxidation reduction นะคะ ที่เราเรียนกันไป มาดูตัวอย่างแรกลูก อ่า แอลคีน แอลคีนทำปฏิกิริยากับน้ำได้อะไรลูก แอลกอฮอล์ เออ ซึ่งได้ผลิตภัณฑ์ตัวเดียวแล้วก็มีหมู่แอลกอฮอล์ติดอยู่ใช่ไหมคะ เป็นการเตรียมแอลกอฮอล์จากอะไรลูก แอลคีนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเป็นปฏิกิริยาการเติมน้ำเข้าไปค่ะ ทันกันไหมคะ ต่อมาตัวแอลกอฮอล์ทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนโบรไมด์อ่าได้ไฮโดรเจนโบรไมด์เข้าไปอยู่ในโครงสร้างเลยลูก เออ มาเบียดเข้าไปเลย แล้วก็ได้ by-product เป็นน้ำ ดังนั้นเป็นปฏิกิริยาอะไรลูก มีอะไร มีอะไรถูกเบียด ก็ต้องแทนที่ถูกไหมคะ เออ อ่ะ มาดูข้อสามไม่ยากไม่ยาก อันนี้แอลคีนเหมือนกัน เติมไฮโดรเจนเข้าไป จากไม่อิ่มตัวกลายไปเป็นอิ่มตัว ไม่อิ่มตัวกลายเป็นอิ่มตัว แปลว่าเติมใช่ไหมคะ เป็นปฏิกิริยาการเติม เป็นเติมอะไร ไฮโดรเจน เรียกว่า hydrogenation นั่นเองค่ะ ต่อมาลูก ในทางเดียวกัน เติมอะไรเข้าไป เติมโบรมีนเข้าไปในโครงสร้างจากไม่อิ่มตัวกลายเป็นอิ่มตัวก็เลย กลายเป็นการเติมโบรมีนคือ bromination จ้า มาดูอีกสามข้อลูก อ่ะ ทีนี้มีแอลคิลแฮไลด์อันนี้เป็นเส้นแอลคิลมีแฮโลเจนก็เลยกลายเป็นแอลคิลแฮไลด์ได้ตัวเร่งปฏิกิริยากลายไปเป็นแอลคีนอ่ะอะไรหายไปลูก ฮโลเจนใช่ไหมฮโลเจนหายไปดังนั้นเป็นปฏิกิริยาการขจัดฮโลเจนเห็นไหมไม่ยากใช่ไหมคะ มาดูอันนี้บ้างอ่า เป็นโครงสร้างใหญ่เป็นโครงสร้างแบบอิ่มตัวทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ได้อะไรได้แบบไม่อิ่มตัวแล้วก็ได้ by-product เป็นไฮโดรเจนกับ โบรมีนไฮโดรเจนโบรไมด์ทั้งไฮโดรเจนทั้ง ฮโลเจนแปลว่าเอาอะไรออก เอาทั้งไฮโดรเจนกับ ฮโลเจนออกเป็นปฏิกิริยา elimination นั่นเอง ข้อสุดท้ายสำหรับแบบฝึกหัดนะคะอ่าตัวนี้เป็นโครงสร้างแบบไม่อิ่มตัวทำปฏิกิริยากับสารใดสารหนึ่งได้สารตัวเดียวโครงสร้างที่อิ่มตัวมากขึ้นแปลว่าเป็นการ เติมแต่เติมอะไรเข้าไปเติมทั้งไฮโดรเจนทั้งฮโลเจนนะคะไฮโดรเจนคลอไรด์ ถูกต้องเห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะ และอาจารย์ก็ยังมีแบบฝึกหัดฝากไปให้ทำที่บ้านเพื่อการทบทวนด้วยนะคะไปเลือกว่าเป็นปฏิกิริยาประเภทไหนเหมือนกันอ่าสรุปวันนี้ เราเรียนรู้เกี่ยวกับ reaction reagent นะคะสารที่เข้าทำปฏิกิริยาปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นในสารอินทรีย์ทั้งห้าประเภทนะคะลักษณะการเกิดรวมไปถึงแบบฝึกหัดแล้วก็ตัวอย่างด้วยนะคะก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรทิ้งคำถามไว้ให้อาจารย์ได้เลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะตามมาตอบนะคะแล้วก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ